หลังจากมีคลิปเสียงมรณะ จากบ้านป่ามา มีคนบอกว่าเป็น เอ ไอ คุณสามารถบอกเป็นเป็น เอ ไอ เอ ไอ ไงวะ คือเอาจริงนะเธอ เสียง noise มันเยอะเกินจะเป็น เอ ไอ พอนึกออกปะ อันเนี้ยมันจะต้องใช้ เอ ไอ ผสมกับอะไรรู้ไหม ต้องใช้ผสมกับตัวโปรแกรม โปรแกรม mix เพลง เช่น Cool Edit หรือ Sound Forge หรืออะไรต่างๆ ที่มาเติม ถ้าจะ discredit หรือจะต้องการแค่คลิปเสียงมาทำลายความเชื่อมั่น เขาคงไม่เอาแบบ เหมือน teaser รายการช่องสามวันเสาร์อาทิตย์มาออก มาเติมอีกมาสร้าง noise สร้าง ambient มันเป๊ะเกินแม่ มันมันเกิน เกินต้านนะคะ ซึ่ง ทางผู้กองนะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็บอกไปแล้วว่า เสียงนี้แหละมันของจริงแม่ แล้วก็ไม่มีคอมเมนต์อะไรใดๆ แต่ตอนที่เคยอยู่พรรคพลังประชารัฐเคยเตือนแล้ว แต่นี่เรื่องจริงเธอ ฉันจะไม่ได้อยากเมานะ อายุเยอะๆเนี่ยนะ คนแก่โดยเฉพาะนักการเมือง อายุเกินเจ็ดสิบขึ้นไป เปิดโฟนทุกคน เปิด speakerphone ทุกคน แล้วฉันจะเล่าให้ฟังนะเธอ บางทีไงรู้ไหม แม่งนั่งกันอยู่เป็นสิบคน เปิด speakerphone โทรหาไลน์หาความลับไม่มีจริงค่ะ ความลับไม่มีจริง ไม่มีจริงอีกแล้วบนโลกใบนี้ความลับ เปิดโฟนได้ยินแม่งเลยสิบคน เผลอๆคุยอยู่เงี้ย เมาส์อีคนที่นั่งอยู่ข้างๆ โป๊ะอีก เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ <laughs> คุย คุยกับนักการเมือง ต้องระวังนะคะ บางทีก็เปิด speakerphone ค่ะ แล้วนั่งกันอยู่เป็นสิบ บางทีจะไปเมาส์ เมาไม่ได้นะคะ เพราะอีคนที่เมาอยู่นั่งอยู่บนโต๊ะด้วย ตอนนี้ก็คือพี่หมาแก่เขาบอกว่า ถ้ายังไม่หยุดมาบอกว่า เอ อง เอ ไอ เดี๋ยวคลิป ห้า หก เจ็ด แปด มันจะหลุดออกมา แล้วมันมีคลิปสวีทวีทบึ้มอยู่ มีคลิปแบบ เรียกเขาเรียกตัวเอง feel หวาน แต่ลุงป้อมเขาโสดนะ ลุงป้อมเป็นหนุ่มโสดยังไม่แต่งงาน แต่เขาว่ากันว่ามี feel หวาน ไม่รู้ใคร feel หวาน กรุบกรุบ อืม กรุบกรุบแม่ อ่ะก็เดี๋ยวไปว่ากัน นะคะ ในส่วนของคลิปเสียงคลิปอะไรต่างๆ นะ ผู้กองเขาก็บอกแล้วเขาเคยเตือนแล้ว ว่าเดี๋ยวมันจะมีคนแอบคนอะไรมันอัดส่งอัดเสียงไงล่ะ ของนี้มันต้องระวัง ซึ่งผู้กองเองก็บอกว่าไม่ใช่ฝีมือเขา เพราะว่า จากบทสนทนาเนี่ยมันเพิ่งเกิด และล่าสุด นะ เด็ดพี่ค่ะ คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะคะ ไปลองแล้วค่ะ ว่าคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองมันจะผิดนู่นผิดนี่หรือเปล่า นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ในลักษณะแบบนี้ นะคะ อ่า ก็เป็นอัปเดตบ้านป่าหน่อย